พ่ออยู่ไหนเออ
พ่อใส่เดินไปที่จอดรถแล้ว
ตอนไหนบอกนะ
ฮะ
อะไรนะ เอานะ
เฮ้ย
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you จะได้ฟังค่ะ
พี่ปังมา Birthday to you
Happy birthday to you
มาถ่ายรูปกับน้องหน่อยเร็ว
Happy birthday
มามาอย่าถือให้ ไอ้เพิร์นถือแล้วถ่ายรูปให้พี่ปังด้วย
เดีย to you พี่ปัง ขอบคุณค่ะ เย
เพิร์นเพิร์นถ่ายรูปให้พี่ปังหน่อย
Happy birthday นะคะ
ต้อง ไม่ได้ตั้งตัว
ไม่ได้ตั้งใจ
ขอบคุณมากครับมีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้แข็งแรงค่ะ
ได้
ถ่ายรูปตรงกลางตรงกลางพี่ปังตรงกลาง เอาถ่ายให้หน่อย
เอาถุงออกมาก่อนไหมลูก
เอาถ่าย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 ให้หน่อย
อะไรคะ
ถุงออกมาก่อนไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันยืนอยู่ข้างหน้านะทำไมโอมันมาซ้อนหน้า
ตลกเขาอยู่ของเขาแล้วไหม
ไม่ต้องเลยแกใครเบียดแก
กล้องไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้ลูกทุกคนถ่ายให้หมดแหละ
เนาะเราอยู่คู่กันอยู่แล้วไอ้นี่มันมาอยู่ข้างหน้าฉันแล้ว
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
อืม
โต๊ะโต๊ะ
ใส่แว่นดีกว่าไม่ไหว
ใส่แว่นดีกว่าไม่ไหว
ไม่เอา
อ่ะพี่เก๋
หาคนมาโต๊ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยพี่ตุ๊ก
สิมานี่มาทำหน้าที่สิ มามาพูดดิมาตัวแทนพูดหน่อยเร็วพูดสิส่งมอบ
เร็ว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  เอาเลยเอาเลยพี่เก๋ให้เลยมา
อ่าบายเอาให้เน็ตด้วยลูกโหพี่ประมูล
อะไรคะ
เย้
ประมูลมาให้จริงเหรอ
จริงดิ
จริง
โอ้ยใบละแสนเลยนะ
เออ ไอ้ยะ
ไว้ใส่ตอนเชียร์นะครับ
นี่
แพงมากอ่ะ
ไว้ใส่ตอนเชียร์
เอาเน็ตมีค่าไงเลยไงอย่างงี้ไง
ใส่เลยลูก
ใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้ไอ้ยา
เอายังไง
แมนยูแมนยูแข่งอีกวันไหน
เพิ่งชนะมา
ไอ้ยา
เพราะว่ามันไม่อยู่กับใบแล้วไง
ไม่ทวิตไม่ทวิตชนะเลย
ไม่เพราะว่ามันจะเห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ต้องห้ามทวิต
เออ
เออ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 
ทวิตแล้วมึงแพ้ตลอด
ใช่ใช่เอาเคสเอาเคส
ใบต้องห้ามออกตัวแรงทันทีเลย
เอาใส่ให้ใส่ให้ใส่ให้
อ่าโอเค
เอาแทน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 เอา
นี่อะไรนะ
อ๋อใส่แล้ว
ไปใจแล้ว
อ๋อลายเซ็นด้วยเหรอ
อ๋อ
ใส่รักต่างเลยรุ่นเนี่ย
อ๋อใส่เลยไหมใส่เลยไหม
ใส่เลยใส่เลย
ใส่ดีๆนะ
อ่าเข้ากับชุดหมวกเลย
ไอ้ยา
เข้ากันสีแดง
เคยใส่ไหม
ไม่รู้ สวยเหรอ
เคยใส่แล้วแต่ไม่แพงขนาดนี้ตอนนั้นน่ะ ตอนนี้แพงแล้ว
อืม เฮ้ยเห็นไหมดูน้องยังมันดีใจ
พี่ก็พูดเสียงหมาน้อย
เอาเลยครับ
นี่ที่เรียนเด็กน้อยเหรอเนี่ย
นี่ไม่ใช่ลูกเขารับเลี้ยงบุตรพนักงาน
ใช่ เนสเซอรี่
สถานรับเลี้ยงเด็ก
อ๋อพนักงานเหรอ
นี่ไงลูกเห็นไหมเนี่ยเลี้ยงบุตรพนักงาน
เนสเซอรี่รับเลี้ยง
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ดีจังเลย
อ่ะเจ๋ง
สำหรับเฉพาะพนักงานใช่ไหมคะ
เจ๋ง
ใช่ลูกของลูกลูกของพนักงานข้างบนเนี่ย
ขยันทอดกันใหญ่ช่วงนี้
<laughs> วันนี้เป็นไง
คนอื่นมาฝากไม่ได้นะ
เนทแล้วก็เหลือเงินทำบุญอยู่สามพันสองเดี๋ยวฝากเนทเอาไปทำบุญที่โครงการเสื้อ
ข้างบนเป็นไงลูกวันนี้สนุกไหม
ได้ค่ะ
ที่ไอ้สนามมาลูก
โรงเรียน
สนามอะ
สนามเด็กเล่น
เอาไปรวมกับสนาม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่ามันตกหล่นมา
ได้
อืม
โรคมะเร็ง
ค่ะ
ตกหล่น
อะไร
โอเค ทำไมไม่เอาให้เขาหมดเลยล่ะ
ไม่พี่หมวยเขาลืม
ลืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันไปตกอยู่ในเก็บไว้อีกซองหนึ่ง
อ๋อ
เลยไปทำบุญโรงเรียน
เอาไปทำบุญสนามต่อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเสื้อรอหน่อยนะคะ สีฟ้าต้องสั่ง
แผนออกเมื่อไหร่อ่ะ
สั่งตัด สีขาวจะได้ก่อนแต่ว่า สั่งตัดสีฟ้ามันสั่งตัด ผ้ามันใหม่อะค่ะก็เลยนาน สิ้นเดือนก็ใกล้แล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
สิ้นเดือนนี้เหรอ
ค่ะ ก็ไม่นานหรอกเนาะแป๊บเดียว
อ๋อ ไม่นานไม่นาน
ค่ะ
แล้วไปวันไหนคะ
อ่าก็เดี๋ยวติดต่อทางบริษัทลงเครื่องเล่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ได้แผนคิวของเขาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
พอป้าป้าแม่แม่จะได้ plan เหมือนกัน
ได้ค่ะจะ
แล้ว
จะไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ได้ยอดรวมเยอะไหมยอดรวมทั้งหมดกี่ตัว
จะได้ไปค่ะ
หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวไปคิดก่อน
ห้าร้อยตัว
เกือบ
ขอเวลาคิดแป๊บนะครับ
ถึงไหมลูกห้าร้อยตัวได้ใช่ไหม
เกือบเกือบแสนหรือว่าแสน
อืม
นี่แหละ ใช่
มันเป็นปฏิบัติมันเป็นปฏิบัติมันได้อยู่
เนสมีคนฝากมาไปเอ็มเธียเตอร์ ส่งได้กี่โมงอะไรช่วยทวิตด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็กับที่จะไปที่ทรูเรื่องเรื่องอัดเพลงก็ช่วยทวิตด้วย
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
จะถ่ายเหรอถ่ายกลุ่มเหรอ
เนสน่ะ
ถ่ายรูปรวม
เกิดวันที่สิบห้าค่ะ
ไบร์ทเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
มาอยู่ที่ไหนลูก วันนี้หวยออกหนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
แหม่จะเอาฟินว่าโอ้ย
จริงเหรอคะ
ออกเจ็ดห้าเจ็ดดีกว่าไหม
ตาโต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 
เอาหมวกกันได้ไหม
เจ็ดห้าเจ็ดด้วยเจ็ดห้าเจ็ดด้วย
โอ้
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดก็ออก
ล่างเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดออกสามตัวล่าง
วันนี้เออเจ็ดห้าเจ็ด
โอ้โหจะเอาฟินนั่นอ่ะ
จริงปะ
จริง
จริง
ซื้อห้าเจ็ด
เนสลามโบกินี่บอยประกรณ์หกใช่ไหมออกหกสอง
ยอดประมูลไง
แล้วถูกไหมอ่ะ
สองไงมีหกสิบด้วยไง
ถูกเลขมันออกเจ็ดห้าเจ็ด
เอาเหรอเห็นไหมได้แม่นอยู่ด้วยเนี่ย
เออมันไม่ถูก
โอ้ย
อย่างน้อยก็ยังมี
โอ้ย จ้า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 
ใช่
ฝันว่าได้นั่งแลมโบกับพี่บอย
เอ๊
เกี่ยวอะไรกับบอย
เลขอะไรนะคะพี่ปอ
หกสองสองมีหกเห็นไหม
เพิ่งสอง
ได้ทะเบียนพี่บอย
วายตัวเดียวเอง
ก็ตีละวะ เอาพ่อ
ฮัลโหล
พ่อหายตัวจริงๆด้วย
ถ่ายรวมไหมลูก
หายเรื่องมาแล้วมา
ถ่ายรูปรวมนะ
บันไดนะจะได้ออกเห็นหน้า
เน็ตเน็ตเน็ตไบร์ทมาอยู่ข้างหน้านี่ไหมลูก
ไม่เพลินดารารี่เอานี้มาลงน่ารักเลย ดารารี่เอามา